เราจะมา preview การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงประชาชนทั่วไปก เนาะคุณนิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ที่บอกว่าคู่ใหญ่เพราะว่า PEA ที่ ไล่ตบ ทั้ง ล่าสุดตบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะตบทั้งฮารูดอทมาถูกป่ะ
ก็เหมือนชนะทีมระดับมหาวิทยาลัยมา2ทีมอะ
จะเจอ ก็คือและล่าสุดนี้แพ้เอ้ยไม่ใช่ล่าสุดนี้ชนะธรรมศาสตร์ เท่าไหร่นั่งดู25-3มั้งเซต3โหดมาก
ก็ค่อนข้างขาดก็ว่ากันด้วยมาตรฐานก็สู้ยากครับคือธรรมศาสตร์เองก็
ขาด
ไม่ใช่ทีมที่ในระดับอุดมศึกษาอยู่ใช่ไหมครับปีนี้ยังตกรอบแรกเลยนะครับก็มันไม่มีทางที่จะสู้ได้อยู่แล้วนะครับ
ถูกแต่ว่าวันนี้ของจริงวันนี้เจอแชมป์จากลีกเวียดนามเลย
ครับ
VTV บินเดียงลองอัน เดี๋ยวเราจะมาพรีวิวเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าก็วัดกันไปเลยว่าใครจะเข้ารอบในฐานะอันดับที่เท่าไหร่ PEA นี่เป็นแชมป์ตลอดเลยใช่ไหมทัวร์นาเมนต์เนี้ยใช่ป่ะ
ครับ โอ้ กี่ยุคกี่สมัยแล้วเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปนั่งนับเลยอ่ะ
เขามีคนถามกันอยู่ว่าปีนี้เนี่ยอารันเม่ยามากาตะกับ
นะครับมัน
PEA เนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป <laughs> เดี๋ยวมีคนถามอยู่
คือจริงๆก็ผมเห็นมีหลายๆคนนะก็ไปพูดถึงว่าทางการไฟฟ้าศรีสะเกษมาจัดตัวโกงชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นแชมป์อยู่อะไรอย่างเงี้ยคือมัน ก็จริงๆมันก็เป็น คือถ้วยกอเนี่ยนะครับคือใคร จะสามารถที่จะจัดทีมยังไงก็ได้คือผมใช้คำนี้แล้วกันมันไม่ใช่สัญญานักกีฬาอาชีพครับเป็นสัญญาระยะสั้น นะครับคือ ถ้าทีมอื่นอยากจะเอาชนะ
ครับ
PEA ศรีสะเกษอ่ะก็จัดมารวมทีมเฉพาะกิจมาให้ได้มันก็มีโอกาสที่จะชนะได้ทั้งหมดแหละนะครับคือ PEA เขาก็จัดมาด้วยความที่ว่าเขาก็เอานักกีฬาในสังกัดของเขาที่เป็นพนักงานของเขามาเล่นแล้วก็คนที่เขากำลังเล็งๆว่าจะมีโอกาสเป็นพนักงานการไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยก็เอาเข้ามาอยู่ในทีม นะครับก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปก่นด่าอะไรหรอกครับมันผมว่ามันก็เป็น เรื่องธรรมดาในการแข่งขันกีฬานะครับอย่างในการแข่งขันวอลเลย์บอล ยูแชมเปี้ยนคัพอย่างเงี้ยมัน ก็มีสกอร์ขาดให้เห็นค่อนข้างเยอะนะครับในการเจอกันของทีมที่เป็นทีมกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มลุ้นแชมป์แล้วก็กลุ่มที่แบบเข้าร่วมอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละนะครับมันก็ คือทาง PA เองเขาก็ต้องทำผลงานเหมือนกันในการเข้าแข่งขันเพราะว่า ก็ต้องไม่ลืมว่า ในระดับ เขาเรียกว่าอะไร ทุกฝ่ายที่เป็นพนักงานการไฟฟ้าอย่างกลุ่มนักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเขาก็คืออยู่ฝ่ายกีฬาเขาก็ต้องมีผลงานไปส่งนายเขาเหมือนกันอย่างน้อยเขาก็ในปีหนึ่งเนี่ยมันก็มีรายการที่เล่นรายการนี้ก็คือ รายการของ ถ้วยกรเนี่ยเขาก็ต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเลิกไปแบบค่อนขอดเลิกไปว่าเขาอ่ะ
ผมว่าถ้าคนดูจริงๆเข้าใจก็คือเข้าใจนะคือมันเป็นรายการพิเศษด้วยแล้วก็ผมว่ามัน
ใช่
เดี๋ยวนี้มันเหมือนแบบ fan service นะ ถูกป่ะในช่วงที่ทีมชาติพักโปรแกรมหรืออาจจะไม่มีโปรแกรมช่วงคาบเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ อืม
ก็ได้มาดูกัน แล้วว่าผมว่ามันเป็นโอกาสดีด้วยกับทีมอื่นๆที่ มาดูได้อย่างปีเนี้ยผมว่าสำเร็จตรงที่ว่าสามารถเชิญทั้งสโมสรจากญี่ปุ่นแล้วก็แชมป์ลีกจากเวียดนามมาได้ผมว่าเนี้ยดีถ้ามองในแง่เนี้ยดีแล้วก็การเจอกันทีมเล็กทีมใหญ่มันก็เรื่องปกติธรรมดา
ครับผม ได้ใช่
ซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมาเราคาดเดาได้แล้วถ้าใครดูวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าไม่ได้แบบอันนี้มากเกินไปนะมันแทบจะทำนายสกอร์อะไรได้เลยนะถูกไหม อย่างพอจับสลากออกมาทีม
อืม
A สาย A สาย B แล้วก็รู้เลย สาย A เนี่ยอ่ะ
ครับ
PEA ศรีสะเกษก็อาจจะเข้ารอบกับ แชมป์ลีกเวียดนามบินเดือง
ของอ่านอืม
สาย B จริงๆก็ต้องเป็นทั้งอารันเมยามากาตะแล้วก็สุพีมทิพย์ชลบุรีเทคถูกไหม
ใช่
แต่สุพีมทิพย์นี่นัดแรกแพ้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
แพ้ขอนแก่น อืม
มันก็มีพลิกล็อกมันก็มีพลิกล็อกในทีมนั่นกันได้แต่ผมว่าเสน่ห์ของรายการเนี้ย มันคือ fan service ได้ดูได้เชียร์ได้ชมอีกอย่างชมฟรีด้วยนะแล้วก็แข่ง
อืม ไม่ฟรีครับ100 บาท
ฟรีไหมไม่
ไม่ฟรีไม่ฟรี
ชมฟรีใน YouTube
อ๋อโอเคเออนึกว่าชมที่สนามฟรีนะ
ได้ชมฟรีใน YouTube ด้วย
เออนะครับ
ก็เป็นการแข่งขันรายการหนึ่งที่ผมว่าโอเคได้เห็นศักยภาพด้วยแล้วผมชอบตรงนี้วันนี้ที่เราจะมาพรีวิวกันก็คือ
เออ ครับ
Big Match Big Match สองคู่นะทั้งสุ
อือฮึ
พีมทิพย์ชลบุรีเทค กับอาราเมะยามากาตะแล้วก็ PEA ศรีสะเกษกับ
อืม
VTV บินเดืองลองอัน
ครับ
ขอโฟกัสที่ผมชอบเรียกPEA ว่าทีมสาวไทยว่ามันคือทีมชาติไทยอ่ะดูรายชื่อแล้วคือทีมชาติไทยอ่ะลงมาอย่างเงี้ยอย่างเพียวพรพันธ์วริศลาสศิภาพรปิยนุชปลื้มจิตอ่ะคือจัดเต็มมากอ่ะถือว่า
ใช่ อืม
แล้วก็ยังไม่เจอแบบที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย ชนะแล้วมันรู้สึกแบบมันมีอารมณ์แต่ว่าวันนี้ผมว่ามันรู้สึกมีอารมณ์ VTV บินเดือง เป็นยังไงบ้างคู่นี้มีพลิกไหมคุณคิดว่าบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้
ครับ ไม่น่าพลิกอะครับ คือ VTV บินเดียลองอานนี่ก็เอาจริงคือวันที่เจอกับทางแฮน ไม่ใช่ขออภัยเจอกับฮารุดอทชลบุรีราชมงคลธัญบุรีนี่ก็ยังเรียกได้ว่ายังไม่ได้สามารถปิดเกมได้ง่ายๆอ่ะทั้งที่เป็นระดับทีมแชมป์ ของเวียดนามนะครับ ก็ เป็นทีมที่เรียกได้ว่าไงแผนการเล่นไม่ได้ซับซ้อนอะไรอ่ะ VTV เป็นเดียลองอานเนี่ยนะครับยกออกตัวโค้งหลังค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีบอลเร็วที่ เข้ามาเปลี่ยนจังหวะของเกมบ้างในบางเวลานะครับ แล้วก็ในส่วนของโซนรับเนี่ยผมว่ายังไม่ได้ดูแน่นหนามากสักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะ แนวรับแดนหลังนะครับมาโดนตีแล้วก็ ทะลุได้บ่อยครั้งนะฮะคือผมอ้างอิงจากเกมที่เจอกับทางฮารุดอทนะเพราะว่าผมก็นั่งดูเกมนี้อยู่นะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ถือว่า เหนือกว่าฮารุดอทมากสักเท่าไหร่นักเพียงแค่ว่า จังหวะเข้าได้เข้าเข็มจังหวะชี้เป็นชี้ตายเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าเขาก็เลยสามารถที่จะเอาชนะทางด้านของฮารุดอทมาได้ส่วนเกมที่เจอกับทางธรรมศาสตร์เนี่ยก็ไม่น่าจะวัดอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นเจอกับทาง
ครับ
PEA ศรีสะเกษเนี่ย คือยังไงก็เป็นรองอะครับคือ PEA ศรีสะเกษชุดนี้เนี่ยเป็นทีมชาติไทยที่มันผสมผสานกันเนี่ยทุกเจนเลยนะพี่แชมป์คุณผู้ชมนะฮะ
อืม
ทั้งเจนของเจ็ดเซียนยุคเก่า แต่ตำนานเจ็ดเซียนอย่าให้ยุคเก่าตำนานเจ็ดเซียนเจ็ดเซียนยุคใหม่แล้วก็ยังมี
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเจนใหม่ๆที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในอนาคตเนี่ยเข้ามาอีกอย่างเช่นพวกน้องเฟิร์นวิศาสีทาเลิศ นะฮะ
อืม
ดาวกติกาแก้วพินดาวกติกาอาจจะรู้เยอะแล้วอะไรก็เป็นพวกที่มาใหม่ๆมาเล่นปีแรกก็จะมีเฟิร์นมีออมสศิวพรเนี่ยก็เพิ่งจะมา
ครับ
เล่นให้กับทาง PEA ศรีสะเกษเป็นปีแรก
ครับ
ยังไงก็สู้ยากครับ
อืม
ผสมผสานกันลงตัวมากแล้วทีมงานโค้ชเราก็ใช้งานนักกีฬาเขาเป็นเขาก็รู้ว่าจังหวะไหนจะใช้ใคร จังหวะไหนจะให้ใครเล่นผ่อนหนักผ่อนเบาได้ไม่มีทางที่
อืมอืม อืม
VTV บินเดียงลองอันจะสู้ได้ผมว่าไม่มีทางได้เซตแต่ว่าก็จะเป็นเกมที่ PEA ศรีสะเกษอ่ะน่าจะได้เจอกับคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อหน่อย ในรอบแรก
ตึงมือหน่อยตึงมือหน่อยได้ไหมพูดอย่างนี้ได้ไหมตึงมือหน่อยเออ
ใช่ครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่จะสมน้ำสมเนื้อก็น่าจะเป็นยามากาตะอารันมาเล่แหละในอนาคตถ้าจะได้เจอกันนะ
ในนัดชิงเนาะ
ที่เหลือ ก็นัดไหนก็ไม่รู้อะครับแต่ที่เหลือเก็บกินได้หมดอะที่เหลือทั้งหมดทั้งอีก6ทีมที่เหลืออีก5ทีมที่เหลือไม่ว่าเจอใครก็สู้ไม่ได้หรอกมี2ทีมนี่แหละที่
อา
ก็จะเป็นทีมจากต่างชาตินั่นแหละที่พอจะแบบว่า
อืม
ผมว่าก็สู้ก็อาจจะแพ้ทั้งคู่แหละแต่ว่าให้มันได้ออกแรงหน่อยอะ
พอได้ อืมอืม คือบอกแบบนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือบินเดงลองอันเนี่ยผมเห็นรายชื่อแล้วก็จะมีกระดังเนาะลิเบโรทีมชาติ
นะครับ กระดังลิเบโร่
แล้วก็ตัวเซตก็คือคิมถั่วน้องถั่ว
คิมทัว
น้องถั่วน้องถั่ว มีใครไหมทีมชาติ
ไทรมีไง
ที่
มือซ้าย
อ่า อ่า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  โอ้โหแต่ก็ลำบากนะ
มีหลัง
ไม่น่าได้นะ
ก็ยังเป็นแบบ ทีมชาติที่ยังเป็นแบบเบอร์2เบอร์3อ่ะคือก่อนหน้านี้ก็
เออ
มีตู้เย็นกับทางเกียวจริงก็เลยไทยมีก็เลยหลุดไปไงแต่เดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วล่ะเพราะว่าตู้เย็นไม่มีแล้วไง
ใช่ คือถั่วนี่ก็เป็นตัวเซตเตอร์เบอร์สองนะ
นะฮะ
ลำวันนะลำวันเบอร์หนึ่งคือมีการดังคนเดียวอะการดังอะ
ใช่ฮะ ต่อจากวันครับ
ตัวแรก
อือฮึ
ลิเบโรโหแต่มันสู้ยากโหของเรามันทีมชาติเต็มอะนะ
ใช
คิดว่า3-0 ไหมนิก
่ 3-0ครับ
จริงเหรอไม่มีพลิกนะ
โอ้โหสู้ไม่ได้หรอกครับอยู่
1-3 คือถ้าเปลี่ยนเซตหนึ่งผมว่าคนก็ด่าแล้วนะจริง
ที่โค้ชยาวเขาจะเน้นมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
ๆอืมอืม
ว่าเขาจะปิดเร็วหรือปิดช้าเขาจะเล่นคือต่อให้จะเอาใครลงมามันก็คือทีมชาติไทย <laughs>
ใช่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 คิดเหมือนกัน
คือศักยภาพมันหาจุดบอดไม่เจอนะครับ
อืม
ไม่ยังไงก็ไม่มีปัญหาครับยังไงก็
ขาด น่าจะขาดนะอันนี้เราทำนายก่อนเลย
แต่อาจจะมีบางเซ ตที่แบบทาง VTV ก็อาจจะได้แต้มเยอะนิดนึงคิดว่า
อ่าแต่คงไม่น่าได้เซตแน่เลยนะ
สัก 18 แต้ม 19แต้มเซตไม่น่าได้ครับ
อืม ไม่น่าได้
ก็จะทำให้ PEA ชนะรวด
สุพีมกับอารันเนี่ย
ไอ้คู่นี้สนุกผมว่าสนุกเลย ผมว่าได้ลุ้น
สุพรีมปีนี้มีทีเด็ดใครอ่ะผมยังไม่ได้ดูแบบจริงจังเลย
คือสุพีมเนี่ยเขาก็เติมเข้ามาก็มีบีมกาญจนาศรีใสแก้วกับทอฝันนุชนาถนะครับก็เป็นตัวจากนครปฐม
ครับ
SSIU ศิษย์เก่าของสุรานารีเขาน้องก็ขึ้นมาเรียนปีหนึ่งที่ราชภัฏสวนสุนันทาแล้วก็มาเล่นลีกอาชีพที่นี่นะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีนัทนิชาแซ่เล้า
อืม
เป็นมือเซตดาวรุ่ง
ครับ
จากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนะครับที่ มีชื่อติดทีมชาติตั้งแต่การประกาศช่วงแรกๆอ่ะแล้วก็ฮือฮากันอ่ะมือเซต มือซ้ายนะครับที่ถูกสุกหน่อยแล้วก็หลุดจากทีมชาติไปนะฮะแล้วก็
อืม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 
รายการนี้ก็จะเป็นรายการสั่งลาของนัทธิมากรุบแก้วด้วยนะครับในการสุดท้ายของทางใบเตยก่อนที่เจ้าตัวจะไปเล่นที่ไต้หวันกับทาง
อื ม ครับ
นิวไทเป CMFC เนาะ
ครับ
ที่เหลือผมก็ยังไม่เห็นว่าทางสุพีมจะ เติมใครเข้ามานะก็จะเป็นนักกีฬาดาวรุ่งของเขานะครับแล้วก็นักกีฬาชุดเก่าๆเพราะว่า ทั้งปลื้มจิตแล้วก็ในส่วนของกติการวมทั้งมาริกาเนี่ยมันมาอยู่ที่ทางการไฟฟ้า PEA ไงก็เลยขุมกำลังชุดหลักเขาก็หายไป ส่วน
อืมอืม
วิสาสีทาเลอร์เนี่ยเท่าที่ผมเช็คมาล่าสุดเนี่ยคือตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าจบกันหรือยังเพราะว่าน้องเนี่ยมาเล่นให้กับสุพีมเนี่ยก็คือยืมตัวมาจากทาง นครนนท์นะครับ
ครับ
ยืมตัวมาจากนครนนท์เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าพอ จบฤดูกาลก็ต้องส่งคืนกลับไปนะครับทำให้ชุดนี้ก็น้องเฟิร์นเองก็ไปเล่นให้กับทางการไฟฟ้า PEA
อืม
เนาะที่เหลื
ครับ
อก็จะเป็นดาวรุ่งของเขาหมดเลยอะนะครับ
อืมอืมอืม
ดาวรุ่งหมดเลยเนี่ยอาจจะมีในส่วนของใครวรัญญาศรีละอองณัฐริกาวสารอ่ะ กาญจนขุนเมืองโบอ่ะ เท่าที่ความจะคุ้นๆนะน้องไอซ์ของนภัสดวนวันใช่ไหมครับน้องเนยกนกพรแสงทองก็ประมาณนี้สำหรับของสุพีก็เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ไม่มีรุ่นพี่แล้วกัน
ครับ
นะฮะ
เดือดไหมเดือดไหมคู่นี้เดือดไหม
ผมว่าคู่นี้ก็ได้วัดอยู่นะได้วัดอยู่เพราะว่าอารันมาเล่เนี่ยเขาก็มีทางวิมลรัตนพันธ์นะแล้วก็มี ทาง
นนทพรสินโพ
ดนพรสินโพยคนหนึ่งนะคืออาจจะเป็นทีมในส่วนของ
อืม
ทีมอันดับ ท้ายตารางจาก SV League ตรงนี้ผมสอบถามทาง โค้ชของ ขอนแก่นมาที่แพ้ไป 0-3 เขาบอกว่าระบบทีมดีมากนะ
ครับ ก็ใช่สิก็
ระบบแบบ ถือเป็นทีมที่ระบบทีมดีมากคือเอาจริงเราไปมองเขาว่าเป็นทีม
มาตรฐานญี่ปุ่นอ่ะ
อันดับท้ายตารางของ SV League แต่ว่าพอมาเล่นกับสโมสรจากไทยลีกเนี่ย ไม่เป็นรองเลย
เออคุณว่าเขาจบเท่าไหร่
ขอนแก่นก็โดนไป 0-3 ผมว่าคู่นี้อารันมาเล่น่าชนะได้นะ
คุณทำนายหน่อยจบเท่าไหร่ อ่าอารามาเล่น่าจะชิงกับ PEA คิดว่าใช่ไหม
ก็เป็นไปได้คือไอ้ถ้วยกอเนี่ยพี่แชมป์มันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องคือมันแข่ง6วันเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเรื่องว่าเก่งอย่างเดียวนะมันต้องบริหารจัดการให้เป็นด้วย เข้าใจไหมฮะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเลย
มันต้อง โค้ชต้องรู้อะว่า จะทำยังไงให้นักกีฬาเนี่ยอยู่ใน สภาพร่างกายที่พร้อมเล่นทุกวันได้6วันติดอะกว่าจะไปถึงรอบชิงอะ
อืม
มันสะบักสะบอมมาขนาดไหนมันต้องใช้งานนักกีฬาเป็นน่ะ คือวันเนี้ย
อืมอืม
ยังไงสุพีมกับอารามาเล่เนี่ยยังไง พวกเขาก็ไม่น่าจะหลุดที่1ที่2ของกลุ่มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องหวดกันแบบเอาเป็นเอาตายก็ได้เพราะว่าเกมนัดสำคัญมันมีอยู่ในเกมรอบ น็อกเอาท์อ่ะ
อืมอืม
แล้วมันก็น็อกไม่เอาด้วยตกแล้วก็ยังได้เล่นอีก
ตกก็จะคือจะอันดับอะก็คือ
ก็คือทุกวันอ่ะไม่ว่าจะทีมอันดับสุดท้ายกับทีมแชมป์มาเล่นเท่ากันเพราะฉะนั้น ไอรายการอย่างเงี้ยมันทำให้ มันคาดเดาผลการแข่งขันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเน้นนัดไหน
อา อา
เขาจะแบบว่าไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ใช้ตัวสำรองบ้างแต่ผมว่า
อา อา
ถ้าเทียบ ศักยภาพกันเนี่ยกับสุพรีมที่เด็กเยอะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีตัวประสบการณ์มาคอยประคองเนี่ยผมว่า อารันมาเร่ที่มีวิมลรัตน์กับดลพรสินโบน่าจะรู้ไส้รู้พุงน่าชนะได้ 3-1 เซต
อืม โอเค โอเคโอเคนี่คือพรีวิวถ้วยกอหน่อยให้ได้ติดตามนะครับอ่ะมาพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นแล้วกันขอทิ้งพูดถึงเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าโอ้โห
ครับ ครับ
คือ ประเด็นของตู้เย็นมันต้องรอทางฝั่งสมาคม confirm มาไงว่าเอ๊ยยังไงเกี่ยวกับฟรีเกมเนาะอันนี้ฟรีเกมเท่าที่ผมทราบมาเดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึง
อือฮึ
เขาบอกว่าชัชชุอรโมกศรีเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ไปเล่น SV League ตอนเปิดฤดูกาลนะ
อือฮึ
มันมีข่าวแว่วมาเขาบอกว่าชัชชุอรเนี่ยจะไปหลังจบซีเกมคือจะพักเลย พักร่างกาย ก็คือจะไปเริ่มต้นปีเลยอันนี้นี่เป็นข่าวแว่วมานะเป็นข่าวแว่ว
หมายถึงชัชชุอรใช่ไหม
ใช่ใช่บุ๋มบิ๋มบุ๋มบิ๋ม
โอ้งั้นแสดงว่าที่ม.รังสิตแจ้งมาที่ฝ่ายจัดการแข่งขันของวอลเลย์บอลยูแชมเปี้ยนคัพก็อาจจะเป็นจริงเพราะว่าผมยังสงสัยอยู่ว่า เดี๋ยวในส่วนของ ทีม จากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเปิดฤดูกาลกันวันที่10เดือนหน้าแล้วใช่ไหม SV League อ่ะ
ใช่ใช่เดือนหน้าเริ่มแล้ว
เพราะฉะนั้นบุ๋มบิ๋มเองเนี่ยหมดภารกิจกับ ถ้วยกอน่าจะต้องกลับแต่ว่านี่กลายเป็นว่าจะไปกลับไปปีหน้าเลยเหรอต้นปีหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ ก็จะคือช่วงที่แข่งขันซีเกมถ้าจำไม่ผิดเขาจะเป็น Emperor จักรพรรดินีครับ อาจจะกลับไปช่วงนั้นพอดี
อือฮึ
แต่ว่าช่วงต้นก็อาจจะบุ๋มบิ๋มมันจะไม่ได้ไป
ทำไมฮะมีการบาดเจ็บอยู่มีการบาดเจ็บอยู่ใช่ไหม
อันนี้ข้อมูล ไม่แน่ใจเขาขอตัวกันหรือว่าอาจจะเรื่องพักฟื้นด้วยก็อาจจะมีโปรแกรม schedule ของทางญี่ปุ่นที่เขาอาจจะให้พักก็ได้ อันนี้ที่เข้าใจนะ
ผมว่าเรื่องพักฟื้นเรื่องอะไรนี่ไม่น่า ไม่รู้เพราะว่าน้องก็มาเล่นให้กับมอรังสิตอยู่ในวอลเลย์บอลอุดมศึกษา นะฮะแต่ก็เล่นได้ไม่เต็มที่หรอกดูก็รู้ว่าไม่ได้ฟิตมากนะครับตีแบบว่า
อืม ก็คือ แบบ ประคับประคองอ่ะคือเหมือนแบบคืนสภาพร่างกายอ่ะคือยังคือถ้าไปแข่ง SV League อ่ะ คือโปรแกรมมันหนักนะ
คือผมคิดว่าตอนแรกอ่ะ ทางรังสิตเขาแจ้งว่าเดี๋ยวรอบน็อกจะมาอีกผมก็ค่อนข้างแปลกใจเพราะว่ามันน่าจะต้องกลับแล้วว่าอย่างอารามาเล่เนี่ยเขาก็จะเอาทางวิมลรัตน์กับดลพรกลับเลยหลังจากที่จบถ้วยกอ
กลับเลยใช่
แต่ว่าทางรัตนบัณฑิตเนี่ยอาแบงเนี่ยเขาก็พยายามขอว่าให้อยู่ต่อจนจบทัวร์นาเมนต์ในวันที่29ถ้าเขาชิงได้อะไรเงี้ย
ใช่ๆ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเจรจากันไปถึงไหนแล้วแล้วยิ่งบุ๋มบิ๋มเนี่ย
อืม
เป็นนักกีฬาที่รับค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงอ่ะกับทางฮิเมจิยังไงฮิเมจิก็ไม่น่าจะยอมเอาแต่ถ้ากลายเป็นว่ามันมีประเด็นข่าวนี้ออกมาก็แสดงว่า น่าจะให้พักฟื้น
อา
ให้อาการบาดเจ็บมันหายเราจะเอาไว้เล่นในเล็กหลังแล้วมั้ง
ใช่เพราะเขาคงคำนวณว่าเขาน่าจะเข้ารอบ Final แหละจริงๆอะ
ครับ
ไปแล้วก็ไปเน้นใช้รอบ Final ก็ไม่แปลกนะที่เขา
อะไรนะฮะ
เขาก็มีพี่แฝดเขาดึงแฝดไปคนหนึ่งไงอีแจยองเปล่า
อ๋ออีใจยองมือตัวตบตัวตี
เขาดึงตัวตีไปคนหนึ่งอันนี้คือข่าวผมว่าน่าจะ Official แล้วถ้าคุณนิกพูดมาแบบนี้ก็น่าจะชัดเจนนะครับ
ครับ
อันนี้พูดถึงประเด็นที่วอน
ก็ เป็นไปได้ว่าบุ๋มบิ๋มก็ถ้าเป็นถ้ายิ่งอย่างนี้ก็น่าจะตรงกันน่าจะกลับนู่นเลยอ่ะน่าจะกลับช่วง
อืม หลังจบซีเกม
หลังจบซีเกมเลยแต่เดี๋ยวถ้าน้องมาเล่นรอบน็อกเอาท์เนี่ยให้กับมองสิทธิ์เนี่ยผมจะถามให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่วันนั้นสอบถามให้ทีมงานเขาบอกว่าน็อกเอาท์น่าจะมา
อา
ซึ่งน็อกเอาท์ของวอลเลย์บอลอุดมศึกษาเนี่ยมันจะเริ่มต้นวันที่25ผู้หญิงเนี่ยจะเริ่มวันที่26
อาๆ ครับ ครับ
นะครับ
อ่ะประเด็นของตู้เย็นอัปเดตให้สั้นๆสำหรับแฟนคลับ FC อยากรู้ล่าสุดสมาคมเวียดนามประกาศชัดเจนนะ
ครับ
ว่าต้องมีการตรวจ
ครับผม
ก่อนตรวจเขาเรียกว่าตรวจอะไรอะตรวจโครโมโซมก่อน
ส่วนอะไรอีกอะ
ตรวจโครโมโซมก่อนเพื่อจะมาถ้าจะมาเล่นนะ
<laughs> ครับ
ถ้าเคสที่ตู้เย็นจะต้องเล่นน่ะเขาจะให้ตรวจก่อนว่าตอนเนี้ย
อ่าฮะ
เหมือนกับว่าประเด็นคือ แฟนๆกีฬาเวียดนามก็ถามว่าจะมาไหมหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้เสียภาพลักษณ์ว่าเดี๋ยวจะถอนอีก
ครับผม
สมาคมก็เลยประกาศว่าต้องตรวจผมว่าตรวจก็ดีถ้าตรวจแล้วผ่านก็มาเล่นได้ ถ้าตรวจแล้วไม่ผ่านเพราะว่าตามกฎกติกา อย่างที่เราคุยกันไปอ่ะเขาจะตรวจปี2026ไงแต่เคสเนี้ยเขาจะตรวจก่อน
ครับ
ถ้าจะมาเล่นที่ฟรีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
เข้าใจ
เอาให้ชัดเจนเอาให้จบเอาสั้นๆนะครับนะ
เออเออ
<chuckles> จบสักที